สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพบกับอิหล่าพากินเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้นี่ปอบลงเด้อค่ะนะเดี๋ยวนี้สิปอบลงทุกสัปดาห์เด้อค่ะพี่น้องจ้าจัดจุให้นะคะพี่น้องเมืองจุตับจุเนื้อสดเด้อค่ะแจ่วเพียแบบว่านำเสนอมากๆแข็งข้นดีคักเด้เนี่ย ขมแบบนัวๆนะคะพี่น้องจ้าแจ่วเพียเอามาต้มก่อนเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ผักเครื่องเคียงเฮาก็บ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้องจ้ามีต้นหอม สะเดานะคะ ผักอีเลิศเด้อแล้วก็ยอดกฐินนะคะผักแพรวแม่อีแม่ข่อยใส่ฮอดอันนี้พี่น้องบักเขือเปราะ บ่แม่นบักเขือเปราะบักเขือพวงพี่น้องค่ะแล้วก็กับข้าวเหนียวกล่องหนึ่งเด้อค่ะเด้อมาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเห็นผลิตภัณฑ์ไหมคะพี่น้องจ๋าใครรักสุขภาพนะคะมีทั้งกาแฟแล้วก็มีทั้งโกโก้นะคะโกโก้นี้เด็กสามารถดื่มได้นะคะกาแฟนี้นะคะพี่น้องจ๋า ช่วยในเรื่องของเร่งระบบการเผาผลาญนะคะทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะคะและที่สำคัญสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋าเป็นความดันนะคะควบคุมความดันเป็นเบาหวานนะคะลดน้ำตาลลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้พี่น้องเด้อโปรโมชั่นพิเศษนะคะพี่น้องจ๋าซื้อกาแฟ3กล่องนะคะแถมมินิอีก2กล่องในราคาเพียง690 บาทนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจกะทักแชทมาสอบถามโปรโมชั่นมีมากมายหลากหลายด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเอาจวด เขาไม่ได้ขายโดนนะพี่น้องจ๋าข่อยก็ลืมโปรเจ้าของเฮ้ย เอาแซ่บ เอาตับก่อนนะค่ะ มาโซยนำกันนะคะ หวาน อื้อหือ พลอยเพชร เนื้อรอบนี้กับพลอยจ้ะ สะเดาไหม มันก็หวานอยู่ สะเดาอ่ะ ผักแพรว หอมมาก หอม เพี่ย อีแม่เพิ่นซอยให้พี่น้อง ตอนหนาอยู่เด้หนาสำหรับข่อยนี่แหละพี่น้องหนาและใหญ่นะ ตอนเนื้อพลอยๆห่อตับพี่น้อง เขาจะเอาผ้าขี้ริ้วห่อตับเนาะข่อยนี่ตอนเนื้อเลยบ่มักผ้าขี้ริ้ว ย่ำยากนะ ได้การ ผักอีเลิศพี่น้อง หวานจ่วยๆอยู่จ้ะ โอ้ ตับมันสดนะพี่น้อง เวลาหยำมันจะดังปึดปึดปึด บักหลายเลยนี่พี่น้อง มื้อนี้ตับชนะ กินบ่หมดดอกค่ะ เอามาโชว์ซื่อ เพื่อความสวยงาม แต่ว่าถ้ามีน้ำชาอยู่เนี่ยหมดอยู่จ้ะค่อยๆกินไปเนาะ ป๊าดมา เฮ็ดจั่งใดสิกินหมดพี่น้อง แซ่บให้มา มีไหมเนาะ เนี่ยบ่ค่ะกินเรื่อยๆ ยังลุกไปเลยอ่ะ เอา ทำกัน เฮ้ย คักอีหลี เอา สามตอนเลย โอ้โอ้ นั่นพี่น้อง แจ่วข่อย ซดเอา โอ้ย ตอนแม่ มันใหญ่คักแท้ หวานแท้ เนื้อดาแพเป็นเต็มใส่จานนะพี่น้อง เอาเกี๊ยวมาอยู่ฝั่งเดียวกัน สิเอาไปอ่อมอยู่จ้ะ เหลือนี่ ต้มแซ่บก็ได้ ต้มใส่ขี้เพี้ยเฮาเนี่ย โอ้ ขอนอก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แมงตกใส่เพียข่อย หมดเนื้อหาก็สั่น แซ่บพี่น้อง มันเป็นของคาวนะคะ ผู้ใดมักก็กิน บ่มักก็เอาไปเฮ็ดขั่ว เฮ็ดสุกกินเด้อค่ะพี่น้อง ผู้เคยกินเขาก็แซ่บนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าก็ฝากผลิตภัณฑ์นำเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เป็นกาแฟและโกโก้เพื่อสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋า ใครที่มีปัญหาในเรื่องของเป็นความดันนะคะ ลดควบคุมความดันนะคะ เป็นเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็คอเลสเตอรอลไขมันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ปวดคอเข่านอนบ่ค่อยหลับ หลับบ่ค่อยสนิทเด้อพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นนะคะ แล้วก็ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญด้วยนะคะ ทำให้เราระบบขับถ่ายดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับกาแฟตัวนี้นะคะ โปรโมชั่นของกาแฟนะคะพี่น้องจ๋า ซื้อ 3 กล่องนะคะ แถม 2 กล่องมินิในราคา 690 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะ บ่มีบวกเพิ่มเด้อค่ะ และสำหรับโกโก้ตัวนี้นะคะพี่น้องจ๋า เด็กสามารถดื่มโกโก้ตัวนี้ได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ บำรุงสมอง บำรุงสายตา กระดูกนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ในเรื่องของความดันเบาหวานนะคะ สามารถดื่มโกโก้ตัวนี้ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า โปรโมชั่นมีหลากหลายมากมายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ เน้นสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า